การแพร่ระบาดครั้งนี้ นะครับถามว่าจะจบเมื่อไหร่เรื่องโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ WHO ยังจบไม่ได้ นะครับหรือองค์การอนามัยโลกยังบอกไม่ได้มันจะจบเมื่อไหร่ นะครับ เพราะเขามองถึงพฤติกรรมเป็นสำคัญ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองแล้ว นะครับทุกอย่างจะต้องเริ่มต้นที่ประเทศต้นกำเนิด ที่ถูกการแพร่ระบาดลักษณะดังกล่าวที่อู่ฮั่นที่มณฑล ที่อู่ฮั่นนะครับ จะเป็นประเด็นสำคัญนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะ ที่เป็นประเด็นไฮไลท์ไปทั่วโลกคงหนีไม่พ้นโควิด -19 นะครับหรือโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้ WHO หรือ WHO นะครับองค์การอนามัยโลกบอกว่ายุโรปกำลังเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดใหญ่ ไปทั่วโลก ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับสื่อกระทิงแดงนะครับตีข่าวนะครับ สเปนประกาศสภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศปิดทุกร้านนะครับในมาดริด สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าสื่อกระทิงดุนะฮะรายงานว่าสเปน เตรียมจะประกาศสภาวะฉุกเฉินร้านอาหารบาร์ร้านค้าทั้งหมดในกรุงมาดริดจะต้องปิดให้บริการทั้งหมดอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดย จะมีเพียงซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาเท่านั้นที่ยังคงเปิดให้บริการต่อไป หนังสือพิมพ์เอลมุนโดและหนังสือพิมพ์เอล อินดิเพนเดนซ์นะครับ รวมถึงสถานีโทรทัศน์ TVE รายงานตรงกันว่ามาตรการการป้องกันให้ร้านอาหารบาร์และร้านค้าทั้งหมดปิดให้บริการนั้นจะเริ่ม ใช้นะครับในวันเสาร์โดยมีเพียงแค่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะกับร้านค้าขายยาเท่านั้นที่ยังคงเปิดให้บริการสรุปปิดไปเรียบร้อยนะครับ ในขณะที่ ยูเครนนะฮะก็ตายรายแรกจากโควิด -19 ก็มีการสั่งปิดชายแดนห้ามต่างชาติเข้าเป็นเวลา 2 สัปดาห์ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ายูเครนพบผู้เสียชีวิตรายแรกจากโควิด -19 นะครับพร้อมทั้งห้ามไม่ให้ชาวต่างชาติ เข้าประเทศ เป็นเวลา 2 สัปดาห์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสจากการเปิดเผยของเจ้าที่ของยูเครนซึ่งมีการออกอากาศนะครับในวันศุกร์ ผู้เสียชีวิตรายแรกเป็น คนของยูเครนนะครับเป็นผู้หญิงวัย 71 ปีอยู่ในเมืองซีโดเมียเดินทางจากโปแลนด์และนอกจากนี้ยังพบผู้ติดเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อีก 2 รายด้วย นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะในโปแลนด์ในขณะที่มอสโกก็เตรียมสร้างศูนย์การแพทย์ เลียนแบบโรงพยาบาล 10 วันของจีนรับมือโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่า มอสโกเปิดเผยนะครับบอกว่ามีแผนจะสร้างศูนย์การแพทย์แห่งหนึ่งนะครับที่ได้แรงบันดาลใจจากโรงพยาบาลนะครับที่ใช้เวลาในการสร้างอย่างรวดเร็วของจีน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคระบาดใหญ่นะครับ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับรองนายกเทศมนตรีกรุงมอสโกเปิดเผยว่าสถานพยาบาลแห่งใหม่500 เตียงนะจัดตั้งอยู่ในย่านที่มีพลเมืองอาศัยอยู่อย่างประปรายนะครับห่างจากมอสโกราวประมาณ50 เมตร50 กิโลเมตรแล้วก็ การก่อสร้างจะ ใช้ประสบการณ์จากเหล่าสหายในประเทศจีนมาทำการก่อสร้างซึ่งตอนนี้จีนก็ให้การช่วยเหลือ นะครับในหลายๆประเทศโดยเฉพาะอิตาลี ในขณะที่วิกฤตจริงฮะตอนนี้ก็เรื่องของแจ็คหม่า นะครับ แจ็คหม่าก็ เตรียมบริจาคชุดทดสอบไวรัส 500,000 ชิ้นหน้ากากอนามัย 1 ล้านชิ้นช่วยเหลืออเมริกัน นะครับรอยเตอร์รายงานว่าแจ็คหม่า มหาเศรษฐีชาวจีนผู้ก่อตั้งอาลีบาบา นะครับประกาศจะบริจาค ชุดทดสอบไวรัสโคโรนาจำนวน 500,000 ชิ้นและก็หน้ากากจำนวน 1 ล้านชิ้นให้กับสหรัฐอเมริกาพร้อมเรียกร้องให้ประชาคมโลก ร่วมมือกันต่อสู้นะครับการแพร่ระบาดของโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ซึ่งเป็นกลยุทธ์ของแจ็คหม่า เพื่อต้องการไม่ให้อเมริกันเนี่ยกีดกันทางการค้า นะเพราะที่ผ่านมาแจ็คหม่าเป็นตัวการตัวสำคัญเลยเป็นผู้ประสานงานเพื่อจะค้าขายกับสหรัฐอเมริกา ในขณะที่นิวซีแลนด์บังคับคนเดินทางเข้าประเทศต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วัน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านิวซีแลนด์กำหนดให้ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศ รวมถึงพลเมืองกีวีต้องกักตนเองเป็นเวลา 14 วันเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ นะครับที่นิวซีแลนด์ในขณะที่กาตาร์ จากาตาร์สั่งปิดโรงเรียน 2 สัปดาห์นะฮะเลี่ยงโคโรนาระบาด สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเมืองหลวงของอินโดนีเซียนะครับจะปิดโรงเรียนทั้งหมด และสั่งการให้ใช้การ สอนทางไกลเป็นเวลาอย่างน้อย 2 สัปดาห์นับตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับ ผู้ว่าการกรุงจาการ์ตาระบุเช่นนั้นประชากร มากเป็นอันดับ 4 ของโลกนะครับ พบผู้ติดเชื้อใหม่ 35 รายรวมทั้งเด็กทารก 2 คนทำให้ยอดผู้ป่วยรวมอยู่ที่ 69 คน และเสียชีวิตอย่างน้อย 4 คนจากไวรัสเริ่ม ไวรัสโคโรนานะครับ การเพิ่มขึ้นเท่าตัวของจำนวนเชื้อ นะครับกระตุ้นให้โรงเรียนบางแห่งปิดก่อนการประกาศของ บัสวีดาน นะครับในบางบริษัทแนะนำให้ลูกจ้างทำงานจากที่บ้านนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นฮะ ในขณะที่ Apple นะครับก็เตรียมสั่งให้ Apple Store นะครับทุกสาขา ทั่วโลกนะครับ ก็จะปิด แล้วก็ให้ไปทำงานที่บ้านยกเว้นในประเทศจีนนะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่า Apple กำลัง ปิดร้านค้าทุกแห่งนอกจีน จนถึงวันที่ 27 มีนาคมในความพยายามเพื่อชะลอการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับทีมคุกก็บอกอย่างนั้นทีมคุกบอกว่าบริษัทเรียนรู้จากการดำเนินงานที่ผ่านมาในจีน ประเทศที่ใหญ่เทคโนโลยีรายนี้เพิ่งเปิดให้บริการค้าปลีกใหม่อีกครั้ง นะครับร้านค้าออนไลน์นะครับ Apple ยังคงปิดนะครับ แต่พนักงานประจำสำนักงานภายนอกจีน จะทำงานจากบ้านนะครับสามารถทำงานได้นะเขาก็บอกอย่างนั้นนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในขณะที่ ประเด็นที่เป็นไฮไลท์วันนี้ <coughs> นะครับ ปรากฏว่ายุโรปกลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ นะครับองค์การอนามัยโลกรับยุโรปกลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 อิตาลีตายวันเดียว 250 นะครับ สำนักข่าว AFP รายงานว่าองค์การอนามัยโลกบอกว่าตอนนี้ยุโรปกลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็เตือนว่า เป็นไปไม่ได้เลย ที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ทางการแพทย์ จะบอกได้ว่าการแพร่ระบาดของโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จะถึงจุดสิ้นสุดขณะเดียวกันเขายังอ้างถึงจำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลกว่าเวลานี้ มีจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละวันมากกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศจีน ส่วนพีคถือว่าเป็นพีคสุดของการระบาดแล้วนะครับ จากการนับของ AFP พบว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ซึ่งอุบัติขึ้นครั้งแรกในประเทศจีนในเดือนธันวาคมปีก่อนได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วประมาณ 5,000 คนนะครับและมีผู้ติดเชื้อราวประมาณ 134,000 คน นะครับ แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตผ่านระดับ 5,000 ศพนั้น เป็นหลักชัยที่น่าเศร้า นะครับซึ่ง มีการระบุเช่นนั้นหัวหน้าแผนกติดต่อ โรคอุบัติใหม่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะพยากรณ์ว่าโรคระบาดนี้จะพัฒนาไปทิศทางใด นะครับเป็นไปไม่ได้ที่เราจะพูดว่าเมื่อไหร่ทางการแพทย์ทั่วโลกนะครับของมันจะมาถึงจุดพีคระหวังให้กับ มัน เกิดขึ้นอย่างเร็วยิ่งดีนะครับ ความคิดเห็นของทั้งสองเกิดขึ้นในขณะที่ ประเทศต่างๆทั้งยุโรปทั่วโลกประกาศใช้มาตรการอันน่าตื่นตะลึงเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัส ในนั้นก็รวมถึงการปิดโรงเรียนนะครับคุมเข้มชายแดนนะครับในกระทรวงของ ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกหรือ WHO หรือ WHO นะครับบอกว่ามาตรการต่างๆอย่างที่กล่าวมานะครับอาจจะเน้นย้ำว่ามีทั้ง หลายประเทศจำเป็นจะต้อง ใช้แนวทางเชิงรุกนะครับไม่ใช่แค่รอการตรวจอย่างเดียว ไม่ใช่แค่ติดตามผู้สัมผัสอย่างใกล้ชิดอย่างเดียวไม่ใช่แค่กักโรคเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่แค่ปลีกตัวจากสังคม แต่จำเป็นต้องทำกับมันทั้งหมด เขาเน้นย้ำถึงความจำเป็นต้องดำเนินการมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับเพื่อสืบหาป้องกันรักษาผู้ติดเชื้อ คุณไม่อาจสู้กับไวรัสได้หากไม่รู้ว่าหลบซ่อนอยู่ที่ไหน เขากล่าวนะครับพร้อมเรียกร้องให้ประเทศต่างๆค้นหาแยกกักโรค และรักษาทุกๆเคสเพื่อทำลายห่วงโซ่ของการแพร่เชื้อ นะครับ แล้วก็ด้านผู้อำนวยการบริหารโครงการฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลกเตือนนะครับ ว่ามาตรการต่างๆที่เรียกว่าการเว้นระยะทางสังคมนั้นรวมถึงห้าม การรวมตัวของคนหมู่มากปิดโรงเรียน ไม่ใช้ สารพัดไม่ใช่ยาสารพัดโรค สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถหยุดโรคระบาดได้ด้วยตัวของมันเอง ถ้อยแถลงขององค์การอนามัยโลกนะครับมีขึ้นขณะที่อิตาลี ชาติที่กำลังเป็นแกนกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในยุโรปนะครับพบผู้เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ พุ่งรายวันนับตั้งแต่มีการระบาด ในประเทศนะครับข้อมูลอย่างเป็นทางการพบว่าผู้ติดเชื้อจากโควิด -19 ในอิตาลีถึง 250 คนในช่วงระยะเวลา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาส่งผลทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิต 1,266 คนผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 17,660 คนเพิ่มจาก วันพฤหัสนะจำนวน 2,547 คน นะครับทำไมยุโรปเป็นศูนย์กลาง ชาวอิตาลีเนี่ยนะครับเขามองว่าการใส่หน้ากากเนี่ย เป็นเรื่องของคนป่วย ใครใส่หน้ากากเข้าไปในประเทศเขาในระยะแรกๆเขามองว่าคนนั้นเป็นคนป่วย คนจีนคน เอเชียใส่หน้ากากเข้าไปเขามีการล้อมมีการเล่นงานมีการทำร้ายเลย นะครับทำให้ที่ อิตาลีจึงเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาด การกักตุนอาหาร การกักตุนสินค้าต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศสั่งสหภาพยุโรปเพราะคนออกบ้านไม่ได้ พอคนออกบ้านไม่ได้ก็มีการกักตุน นะครับการแพร่ระบาดครั้งนี้ นะครับถามว่าจะจบเมื่อไหร่เรื่องโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ WHO ยังจบไม่ได้ นะครับหรือองค์การอนามัยโลกยังบอกไม่ได้มันจะจบเมื่อไหร่ นะครับ เพราะเขามองถึงพฤติกรรมเป็นสำคัญ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองแล้ว นะครับทุกอย่างจะต้องเริ่มต้นที่ประเทศต้นกำเนิด ที่ถูกการแพร่ระบาดลักษณะดังกล่าวที่อู่ฮั่นที่มณฑล ที่อู่ฮั่นนะครับ จะเป็นประเด็นสำคัญนะ เป็นประเด็นสำคัญว่าถ้าเมื่อไหร่ที่จีนเริ่มระงับได้ นะครับเมื่อนั้นแหละสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นจีนมีการประเมินไว้ในระยะเริ่มต้น ว่าในเดือนเมษายนสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น นะครับและตอนนี้จีนก็ดีขึ้นตามลำดับโรงพยาบาลที่เตรียมไว้ก็เริ่มปิดเริ่มปิดเริ่มปิดคนที่ป่วยก็หายกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไปเรื่อย นะครับ ในขณะที่ประเทศอื่นๆที่เป็น ศูนย์กลางการแพร่ระบาดตอนนี้ยุโรปเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดเขาก็พยายามปิดกั้นทุกอย่างถามจะหยุดเมื่อไหร่ ในเชิงสถิติแล้วหลัง 19เนี่ย มันจะเกิด3หลักสำคัญสงครามอาวุธสงครามทางการค้าสงครามไวรัสหลัง 19 ไม่หนัก ไวรัส ก็ต้องหนักสงครามทางการค้า เพราะสถานการณ์ขณะนี้ของโลกเนี่ยกำลังเกิดความปั่นป่วน นะครับสหรัฐอเมริกาก็ยังเอาไม่อยู่ต้องมีการปิดโรงเรียนนะครับ ปิดสถานบริการต่างๆไปด้วย นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ประกาศสภาวะฉุกเฉินเป็นเวลา30วัน ห้าม คนนอกเข้าประเทศห้ามคนในออกห้ามคนนอกเข้าตอนนี้นะครับสถานการณ์ทั่วโลกเป็นไปด้วยความตึงเครียดมีความหวาดวิตก จะหยุดเมื่อไหร่ฮะ ต้องไปดูจังหวะวันที่19เมษายน19เมษายนประมาณ1สัปดาห์เราจะเริ่มรู้แล้ว ว่ามันจะไปต่อที่ทางไหนแต่ผมเชื่อว่านะในมุมมองผมเชื่อว่าหลังวันที่19เนี่ย ไม่หนัก นะก็เบา แต่มันไม่จบนะไม่จบหมายความว่าไอ้สงคราม3ประการเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้น นะครับนั่นหมายความว่าหมอในประเทศไทยบอกว่า มันจะจบช่วงนั้นมันจะจบช่วงนี้ไม่จบหรอก เพราะปัจจุบันสงครามที่ว่ามันเป็นสงครามชีวภาพ สงครามไวรัส ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับอีก2ยุทธการคือสงครามอาวุธ นะครับและ สงครามทางการค้านั่นหมายความว่าเกมนี้จะไม่จบ จนกว่าเมื่อไหร่ มันจะเกิดความวุ่นวายจนกว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วเสร็จวันที่3พฤศจิกายนนั่นแหละ จึงจะรู้หัวยุรู้ก้อยนะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ